สวัสดี FC ทุกท่านครับดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ยามมื้อเช้าแต่เช้าครับ ออกมานาเด้นี่ครับ มาเอาหน่อไม้ไปแกงเนาะ นี่นะครับ ให้พี่น้องเห็นหน่อไม้ครับ หลายหน่ออยู่ครับ หน่อไม้ครับ 10 กว่าหน่อครับที่เกิดอยู่นี่ เป็นช่วงหน้าฝน หน่อไม้มันก็จะเกิดหลายแน่ หน่อไม้ที่ผมปลูกไว้เองครับ เป็นไผ่หวานเนาะ ไผ่กิมซุงนะครับ ทั้งปุ่นมันก็ยาวแล้ว กินบ่ทันละยาว เขาจะปล่อยมันขึ้นไปครับ ไผ่หวานที่ผมปลูกไว้ 2 ปีนะครับ 2 ปีก็ได้กินอยู่หลายหน่อ ปีละหลายหน่ออยู่ หน้าแล้งเขาก็เอาน้ำในสระ ตักน้ำในสระนี่มาหดนะครับ หน้าแล้ง หน้าฝนนะก็ปล่อยธรรมชาติ พอฝนตกมาหน่อไม้ก็จะเกิดขึ้นมาหลายนะครับ ไผ่กิมซุงครับ นี่แกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องครับ เนี่ยก็หวาน เนี่ยก็อ่อนนะครับ มาหาหน่อไม้ไปแกงยามมื้อเช้าช่วงนี้ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ได้หน่อไม้ไปแกงแซ่บๆ เนาะ พี่น้องได้เบิ่งหน่อไม้งามๆ ครับ ที่ผมปลูกไว้เองนะครับ ไผ่หวาน ไม้ไผ่ นี่ครับ หน่อไม้ ส่วนหน่อนี่ก็ยาวเติบแล้ว อย่าเอาหน่อนี้พร้อมนะครับ บางหน่อก็จะเอาไว้ให้มันขึ้นสูงครับ นี่ครับ หน่อนี่หน่อใหญ่ <laughs> เห็นไหมครับ หน่อใหญ่ครับ นี่หน่อครับ ยังเหลือหลายหน่ออยู่ครับ ยังเหลือหลายหน่อนะครับ หน่อไม้นะครับ ไผ่กิมซุงที่ปลูกไว้ เห็นไหมครับ นี่ตอนนี้ก็ตัดใส่คุไปแล้วครับ เอาไปสองหน่อก็พอครับ เอาไปแค่พอแกงเนาะนะครับ อันนี้น่าจะพอแกงอยู่สองหน่อนี่นะครับ บ่เอาไปหลาย ส่วนหน่ออื่นก็เอาไว้กินมื้อต่อไป หรือว่าผู้ใดที่บ่มีหน่อไม้ครับ อยากจะกินหน่อไม้ก็ทักมาเด้อ คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมให้ไปกินฟรีครับ แจกพี่แจกน้องไปกินกันนะครับ หน่อไม้ไผ่หวาน ไผ่กิมซุงครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเอาหัวปลีก็ได้ หัวปลีก็ออกหลายอยู่นะครับ ปลีกล้วย พอมันสุดแล้วยังไม่ได้ตัดก็หลายปลีอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเอาหัวปลีต่อ